สวัสดีครับบอกกล่าวข่าวลุงจงนะครับนี่วันนี้ลุงจง จะพาท่านผู้ชม มาทำสมุนไพรนะครับไล่ตุ๊กแกจิ้งจก นะครับที่อยู่ในบ้านเรานะครับ ด้วยสมุนไพรสองอย่างนะครับ ก็คือใบสาบเสือแล้วก็ ใบน้อยหน่านะครับ สองอย่างนี้ก็ฉุนพอๆกันเลยนะครับ วิธีทำก็ ให้เอาใบสาบเสือนะครับวิธีทำก็ให้ใช้ใบสาบเสือนะครับ ใบสาบเสือ ก็ อย่างละ1กำมือนะครับ1กำมือ1กำมือใหญ่ๆหน่อยนะครับ อย่างนี้ครับ1กำมือนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใบน้อยหน่านะครับ1กำมือนะครับ1กำมือเหมือนกันนะครับ เอามาโขลกรวมกันนะครับ โขลกให้ พอน้ำออกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะครับพอได้แบบนี้เราก็หา ผ้าบางๆนะครับผ้าบางๆมาห่อนะครับ ก็ เอาทั้งหมดเนี่ยครับ ใส่ผ้านะครับ ใส่ผ้าไว้ แล้วก็ห่อนะครับ ห่อเป็น แล้วก็เอา เชือกรัดไว้นะครับ เชือกรัดไว้ นี่ครับเราก็จะได้สมุนไพร ไล่ตุ๊กแกจิ้งจก นะครับ เราก็นำห่อนี้นะครับไปแขวนไว้ตรงที่ตุ๊กแกมันชอบออกมา หรือว่าเอาไปวางไว้ตรงทางที่มันชอบเดินมานะครับ ตุ๊กแกได้กลิ่น สมุนไพรแล้วมันก็จะ หลบหรือว่าหนีไปนะครับอันนี้ก็คือภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ก็ลองทำดูนะครับถ้าบ้านใครที่มีตุ๊กแกเยอะๆนะครับอันนี้เราก็ไม่ได้ฆ่ามันนะครับ เราก็ไม่บาปนะครับมันก็จะหนีไปเองนะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็ จะขอลาเพียงแค่นี้นะครับ เจอกับลุงจงใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ